เรื่องของการจับกุมแรงงานต่างด้าวอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่ของจังหวัดตากกันบ้างคุณผู้ชม เพราะว่าในพื้นที่ของจังหวัดตากเนี่ยมีเรื่องการจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเนี่ยนะอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ โดยทางด้านของจังหวัดตากได้มีการจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่หลบหนีเข้าเมืองมานะคะ แหกด่านแหกการจับกุมไปแล้วก็ไปหลุดโค้งชนกับเสาหลักกิโลนะคะ แล้วก็จึงทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกุมได้ ที่จังหวัดตากนายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอวังเจ้าได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามานะคะ ผ่านทางเทือกเขาถนนธงชัยในพื้นที่เขตอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ก็เลยได้มอบหมายให้ฝ่ายปกครองร่วมกับหน่วยงานความมั่นคง ทหารตำรวจดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัด แล้วก็ออกลาดตระเวนตั้งแต่ในช่วงของเวลา สิบห้านาฬิกาจนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้ซุ่มอยู่ในซอยมะกอกหมู่ที่เจ็ดบ้านท่าทองแดง พบรถต้องสงสัยขับผ่านมาค่ะ ก็เลยได้แสดงตัวให้หยุดนะคะ แต่ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยก็ขับฝ่าเจ้าหน้าที่ออกไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารแล้วก็ปกครองก็เลยได้ขับรถไล่ตามรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยขับไปทางด้านของเจ้าหน้าที่ขับตามนะคะ ก็พอไปถึงในเขตพื้นที่บ้านคลองราช ก็รถกระบะคันนี้ค่ะ ก็แหกโค้งชนเสาหลักนำทางหรือเสาหลักกิโลเนี่ยนะคะ บริเวณข้างถนนหักลงไปในทุ่งนาแล้วก็ปล่อยแรงงานต่างด้าวให้ลงจากรถ แล้วก็ขับรถขึ้นมาบนถนนหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ ที่จับได้ก็คือแรงงานต่างด้าวนะคะ แต่ที่หลบหนีไปได้ก็คือผู้นำพานั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ทั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จับกุมแรงงานต่างด้าวเนี่ยได้จำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ เป็นหญิง เจ็ด คน เป็นชาย สิบสี่ คนค่ะ ตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีเอกสารหลักฐานใดมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะคะ จึงร่วมกันจับกุมตัว โดยใช้รถยนต์กระบะของอำเภอวังเจ้าหนึ่งคันนะคะ แล้วก็รถยนต์กระบะของผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งคันค่ะ ไปรำเรียงเนี่ยต่างด้าวมาพักไว้ที่อำเภอวังเจ้านะคะ ซึ่งนายอำเภอวังเจ้าเองก็ได้สั่งข้าวกล่องมาให้ผู้ต้องหาได้รับประทานนะคะ เนื่องจากสอบถามแล้วตอนที่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ทานข้าวมาเป็นเวลา สิบ วันนะคะ
อืม
ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนต่อไปที่สภ.วังเจ้า แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนั่นเองค่ะ
อืมเพราะว่าที่ต้องดูตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ค่ะ
เนี่ยนะคุณก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่ามีการมีผู้ต้องหาเนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด
อ่าค่ะ
สิบเก้า มาสักคนหนึ่งนั้นนะคะ ก็ถ้าเกิดหลุดรอดเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของประเทศได้ถือว่าอันตรายอย่างมากนะคะ
ถูกต้องค่ะ